ข่าวดีล่าสุด สิบเก้า เมษายน หกสิบห้า รอเฮเลย กลุ่มนี้ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ รวมไปถึงคนละครึ่ง ต่อเฟสห้า ฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่าน ก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวดีล่าสุดเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่วันนี้นะคะ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ และท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะ ในวันนี้นะคะ ล่าสุดคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้มาแจ้งข่าวนะคะ
ออก
สำหรับเรื่องการต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้านั่นเองนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะว่าจะได้เมื่อไร และก็จะได้เพิ่มเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดในคลิปต่อกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สืบเนื่องมาจากวันนี้นะคะ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ก็ได้ออกมาพูดนะคะ ถึงเรื่องการต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะ ว่าจะมีการต่ออีกหรือไม่ ซึ่งแนวโน้มที่ท่านนายกพูดนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะต่อนะคะ แต่ต้องรอดูงบประมาณก่อนนั่นเองค่ะ และล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ ลงทางเพจอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ซึ่งทางช่องนะคะ ก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ สำหรับคำถามนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาถามไปถึงคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ว่าจะมีการแจกต่อคนละครึ่งเฟสห้าจริงหรือไม่นั้นนะคะ ทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็ตอบว่าเท่าที่ฟังทางนายกรัฐมนตรีนะคะ และได้โทรไปสอบถามแหล่งข้อมูลนะคะ ซึ่งทางคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็ ยืนยันนะคะว่ามีแนวโน้มที่จะมีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะคะ และก็เป็นไปตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดนะคะว่าต้องรอดูงบประมาณก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับรายละเอียดนะคะว่าจะมีเมื่อไหร่จะเพิ่มให้เมื่อไหร่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ทันหรือไม่นั้นนะคะ ต้องรอติดตามข่าวสารอย่างเดียวเลยนะคะ รอดูงบประมาณและก็รอฟังจากทางกระทรวงการคลังนั่นเองค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ถ้ามีต่อจริงๆนะคะ ก็จะออกมายืนยันและเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในลำดับต่อไปนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรวมไปถึงกลุ่มผู้ที่เป็นผู้สูงอายุผู้พิการที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟน กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั้นนะคะ ถ้าโครงการคนละครึ่งมีต่อเฟสห้า สองกลุ่มนี้ก็จะได้เช่นเดียวกันนะคะ รอเฮกันได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนทางช่องติดตามข่าวสารให้กับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ก็รับฟังข่าวดีไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รอลุ้นนะคะ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะ มีแนวโน้มที่เป็นไปได้ คุณอนุวัฒน์จัดให้บอกเช่นนั้นค่ะ ใครที่อยากฟังเพิ่มเติมสามารถไปฟังคุณอนุวัฒน์จัดให้ได้ที่เพจอนุวัฒน์จัดให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ